สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงสรัญญาพันธ์กระดานราช
ไหนลองสะกดสออี
ตออีสี
มออี
มออีมี
ดออี
ดออีดี
หออี
หออีหี
ว้าอ้าววันนี้ใครมีคำคมที่จะมาเล่าสู่กันฟังทีอายกมือดิ
ค่ะ
อ้าวมาว่ามามีอะไร
สัตว์
อ้าวทำไมด่าครูงี้สัตว์
สัตว์ที่รู้สุดที่รัก
เออโอ้ลืมไปพวกนี้มีคำอ้าววันอ้าววันนี้ใครมีคำคมยกมือขึ้นอ้าวเด็กชายนัทนะครับชายนัทมีคำคมว่าไงนะ
โดนัทยังมีรูแต่ในใจอยู่ทำไมไม่มีเรา
ว่าเอานักเรียนวันนี้ใครมีคำคมเด็ดๆให้ครูฟังหน่อยเอาเด็กหญิงการ์ตูนเอาลูกขึ้นที่พูดมาว่าไงบ้าง
นี่จีบความนี่จีบหงายจีบเธอแทบตายสุดท้ายเป็นได้แค่พี่น้อง
เออ